สวัสดีครับ วันนี้ที่ Prodrive นะครับ พามาชมกับ BMW M สอง ตัวใหม่ล่าสุดรหัส G แปดสิบเจ็ด นะครับ คันนี้ก็ถือว่าเป็นคันแรกเลยที่แต่งค่อนข้างเยอะนะครับ จริงๆเราทำอันนี้เป็นคันที่ สาม แล้ว ก่อนหน้านี้ก็มีการติดฟิล์ม แล้วก็มีการใส่ท่อไปบ้างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ใส่ครบเลย แล้วก็จริงๆ วันนี้ที่พาชมเนี่ยยังมาไม่หมดนะครับ แต่พาชมกันก่อน ก็เริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับ เป็นชุดแต่งคาร์บอนรอบคันนะครับ ด้านหน้านี้จะเป็นของ MHC Plus นะครับ เป็นสำนักใหม่จากประเทศอังกฤษ ก็จะมีใส่เป็นของลิ้นหน้าแล้วก็สเกิร์ตข้างนะครับ แล้วก็ด้านหลังนี่จะเป็นของ diffuser อีกยี่ห้อหนึ่งของ Alpha-N ซึ่งจะเป็นค่ายใหม่เหมือนกันจากประเทศเยอรมันนะครับ ก็ด้านหลังนี่จะเป็น diffuser สองชั้นครับ ชั้นแรกนี่ใส่ไปแล้ว ชั้นที่สองนี่ของกำลังตามมานะ เป็นตัวที่ปิดแผงข้างใต้แบบเต็มเลยนะครับ มีท่อไอเสียของ ipe Innotech ด้วย ส่วนล้อนี้ที่เห็นนะครับ เลือกเป็นของ ADV.1 ขนาดข้างหน้า ยี่สิบ ข้างหลัง ยี่สิบเอ็ด นิ้วครับผม ตัว part ครอบกระจกตัวนี้จะเป็นของ M-Performance นะครับ ซึ่ง M-Performance เรามีเลือกอยู่ประมาณ สามถึงสี่ ชิ้นนะครับ ก็จะมีตัวครอบกระจกตัวนี้ ตัวครีบฉลามที่เป็นสัญญาณวิทยุของ BMW นะครับ แล้วก็ตัวตูดเป็ดของคันนี้ แล้วก็เอกลักษณ์ของ M แท้ๆนะครับ ก็จะมีตัวหลังคาคาร์บอนที่มาจากโรงงานเลยครับผม สำหรับคนที่ใช้รถ BMW M สอง รุ่นนี้นะครับ จะมีข้อสังเกตนิดนึงคือรุ่นนี้ Oil Cooler เนี่ยจะอยู่ข้างใต้ของกันชนเลยนะครับ ซึ่งมีโอกาสว่าขับไปโดนเนินอะไรอาจจะมีการกระแทก เพราะฉะนั้นตอนนี้เริ่มมีสำนักแต่งที่ออกแบบแผ่นปิดข้างใต้นะครับ ซึ่งคันนี้เลือกใช้ของ Turner Motorsport ก็จะเป็นแผ่นที่ปิดคุมข้างล่างเลยนะครับ เพื่อป้องกันการกระแทกอะไร เพราะว่าไม่งั้นก็อาจจะทำความเสียหายได้ครับ พามาชมใกล้ๆกับล้อ ADV.1 ตัวนี้นะครับ จะเป็นของลายที่ชื่อว่า ADV5 m.v2 สอง ชิ้นนะครับ แล้วก็เป็น SL Spec ตัวนี้ข้างหน้า ยี่สิบ ข้างหลัง ยี่สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวถัง wide body ใหญ่มากๆเลยสำหรับ M สอง ตัวนี้ก็คือข้างหน้าเนี่ยสามารถใส่ได้ถึง สิบ นิ้ว ข้างหลัง สิบเอ็ด นิ้วเลยนะครับ ตัวรายละเอียดของสีล้อนะครับ สังเกตถ้าดูใกล้ๆจริงๆเป็น two-tone นะครับ ก็คือตรงก้านด้านนอกเนี่ยจะเป็น brush ที่เป็นเส้นๆนะครับ ตรงร่องนี่จะเป็น polish ซึ่งก็ลูกค้าคนนี้จะเป็นแฟนพันธุ์แท้ของ ADV.1 ครับ คันนี้ก็ใส่มาหลายคันละ แล้วก็ชอบล้อสไตล์นี้ที่เป็น ห้า ก้าน แล้วก็มี two-tone แบบนี้นะครับ ส่วนเบรกนี่ยังเป็นเบรกเดิมอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวมีการสั่งไปแล้วนะ ยังไม่มา ก็คันนี้จริงๆ ยังมีขาดอยู่ สองสาม ชิ้น ก็จะมีพวกโช้ค เค ดับเบิลยู มีเบรก กรอง Eventuri ที่ยังไม่มานะครับ ก็เดี๋ยวพาไปชมห้องเครื่องครับว่าทำอะไรไปแล้ว แล้วก็จูนขึ้นไปกี่แรงม้าครับผม คันนี้นะครับ ดูในห้องเครื่องตอนนี้เห็นชิ้นหลักๆเลยก็คือจะเป็นตัว ครอบเครื่องของ Eventuri นะครับ ซึ่งกรองอากาศเนี่ยยังไม่มาจริงๆมีกรองอากาศด้วยนะครับ เครื่องที่ทำไปแล้วแล้วมองไม่เห็นนะครับ ก็จะมีของ Manifold แล้วก็ Intercooler ของ Wagner นะครับ แล้วก็จะมี Boost Pipe ด้วยนะครับ ตัวนี้มีการจูน Stage สองไปแล้ว กล่องเนี่ยถูกล็อกนะครับ รุ่นนี้ยังยังปลดล็อกไม่ได้ เราต้องส่งกล่องตัวนี้ไปที่เยอรมันประมาณ สอง อาทิตย์นะครับในการปลดกล่องแล้วก็ส่งกลับมาจูนเป็นของ พี พี Performance ตัวนี้สเปคหน้ากระดาษเนี่ยเคลมไว้ที่ สี่ร้อยหกสิบ แรงม้านะครับ แต่จริงๆ เราไปวัด dyno จะได้ขึ้นมาที่ ห้าร้อยสี่สิบสาม แรงม้าเลย เพราะว่า บี เอ็ม M รุ่นใหม่ๆเนี่ยสเปคในกระดาษจะค่อนข้างเคลมไว้ต่ำกว่าความเป็นจริงนะครับ แล้วก็เราพอเราจูน stage สองไปหลังจากใส่ท่อ IPE แบบทั้งเส้นเป็น catless นะครับ เพิ่มมาอีกประมาณ ร้อยสิบเก้า แรงม้า ตอนนี้คันนี้เป็นแรงม้าที่ หกร้อยหกสิบ แรงม้านะครับ แล้วก็แรงบิดได้มาที่ ร้อยสิบเก้า นิวตันครับผม แรงมากๆเลยคันนี้ มาดูด้านท้ายของ เอ็ม สอง คันนี้นะครับ สังเกต บี เอ็ม M รุ่นใหม่ๆ โดยเฉพาะ เอ็ม สอง ตัวนี้เนี่ยโป่งเนี่ยจะสวยงามมาก มันเหมือนเป็น wide body เลยนะครับ ทั้งที่เป็นแบบ standard คันนี้นี่ยังไม่ได้โหลดนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าใส่โช้คเนี่ยน่าจะหล่อยิ่งกว่านี้อีกนะครับ ด้านท้ายนี่ก็จะมีตัวตูดเป็ดครับของ M Performance Diffuser ของ Alpha-N ของเยอรมัน แล้วก็ท่อไอเสียอันนี้เราเปลี่ยนเป็นของ IPE นะครับ เสียงโหดมากครับชุดนี้เพราะว่าใส่เป็น catless แล้วก็มีการจูนลบไฟแล้ว เสียงนี่ก็จะมีโหมดเงียบโหมดดังนะครับ ซึ่งในโหมด M เนี่ยเสียงตัวนี้จะโหดมากครับ เดี๋ยวลองไปฟังกันดูครับ เป็นไงบ้างครับกับเสียงท่อ IPE คันนี้โหดมากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะเสียงตดคันนี้ เวลาถอนคันเร่งนี่ตดรัวมากเลยครับ แล้วก็คันนี้นะครับที่ผิวเงางามอันนี้มีการเลือกติดฟิล์มของ เอ ที แอล Phoenix ไปด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ตัวฟิล์มเนี่ยจะมีความหนามากขึ้นกว่าแต่ก่อนแล้วนะเป็นหนาที่ สองร้อยยี่สิบ ไมครอน แล้วก็การประกันเป็นจาก สาม ปีเป็น ห้า ปีนะครับสำหรับคนที่ติดตามคลิปนี้นะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามด้วย ท่านใดที่สนใจเกี่ยวกับของแต่งต่างๆ ในรถ บี เอ็ม และรถรุ่นอื่นๆเนี่ยสามารถติดต่อทีมงานเราตามข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ ผ่านทาง LINE Facebook แล้วก็ Instagram นะครับ วันนี้ลาไปก่อน ขอบคุณมากนะครับ